ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to twotwoo Channel นะคะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะทูจะพาทุกคนมา Get ready with ทูกันนะคะ ทุกคนจะบอกว่าคือทูอยากทำคลิปแต่งหน้ามากๆ เพราะว่าแบบอยากมาเมาส์มอย product ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในช่วงนี้นะคะ เวลาที่จะแบบออกไปข้างนอกแล้วจะแต่งหน้าหรือว่าการ prep ผิวก่อนแต่งหน้านะคะ ว่าช่วงนี้ทูใช้อะไรบ้างนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้นะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าช่วงนี้ทูรู้สึกว่ามีผลิตภัณฑ์หลายตัวมากที่ทูชอบนะ ก็เลยอยากจะเอามาป้ายยาทุกคนกันนะคะ ก็สภาพผิวของทูนะคะเผื่อใครเพิ่งเคยมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ สภาพผิวของทัวจะเป็นแบบผิวมันเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะแอบมีแห้งบ้างนะคะ เพราะว่าแอบมีสิวนะ ช่วงนี้ มีสิวตรงนี้นะคะ ไปเริ่มเลยจ้า ก็สำหรับการ prep นะ อันนี้คือทัวมาหน้าสดเลยนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ตัวแรกอะที่ทูจะชอบใช้นะคะ เวลาที่จะ prep หน้าก่อนที่จะแต่งหน้าหรือว่าลง skincare ทูจะใช้เป็นตัว Daily Toner Pad นะคะ ตัวนี้เลยของ Neatly นะจ๊ะ คือสูตรที่ทูใช้สูตรเนี้ยจะเป็นสูตร original ดั้งเดิมของเขาเลยนะ ก็คือเป็นสูตรพวกแบบกระชับรูขุมขนตรงเนี้ยกระชับรูขุมขน พวกโทนนี้ แล้วก็พวกลดความมันที่สำคัญคือเขาลด สิวอุดตันด้วยนะคะ คือทูอะพอเป็นผิวมันใช่ไหมส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแต่สิวอุดตันแหละ จะไม่ค่อยได้อักเสบมาก ซึ่งตัวเนี้ยช่วยได้ดีนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าใช้ไปแล้วมันทำให้เราแต่งหน้าติดทนขึ้นนะคะ ก็นี่นะเขาก็จะมีที่คีบปึ๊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 บอย่างนี้นะจ๊ะเนี่ยเป็นฝาปิดแบบนี้แล้วดูดิ ข้างในอะทุกคนเห็นน้ำปะฉ่ำมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทูให้ดู พอคีบขึ้นมาเขาก็จะเป็นแผ่นๆแบบนี้ มีด้านหนึ่งที่เป็นแบบขรุขระนะคะ ก็คือใช้ไว้แบบเช็ดทำความสะอาดผิวอีกด้านหนึ่งก็คือใช้เป็นแบบมาร์กได้นะจ๊ะทุกคน วันนี้ด้วยความที่เรารีบนะคะ เราก็จะเช็ดทำความสะอาดไปก่อนนะ เนี่ย ทูก็จะเช็ดแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งนิลลี่ทูว่าหลายคนอ่ะคือใช้อยู่แล้วแหละ เพราะว่าเขาค่อนข้างดังเนาะ เป็นแบบผลิตภัณฑ์จาก Korea นะจ๊ะทุกคน เราว่าแล้วเขาก็มีหลายสูตรด้วยเราเห็นนะแล้วที่สำคัญที่เราชอบคือเราว่ามันหาซื้อได้ง่ายมากๆเลยนะคะที่สำคัญนะคะทุกคนเช็ดไปแล้วเรารู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยทำให้แบบผิวหน้ามัน fresh จริงๆนะแบบสดชื่นนะคะ เราก็ชอบ feeling นี้ด้วยเวลาก่อนแต่งหน้าเราก็อยากให้ผิวมันแบบ wake up สดชื่นขึ้นเนาะแล้วที่สำคัญก็คืออย่างที่เราบอกไปเนาะมันค่อนข้างลดอาการอุดตันของเราด้วยอะนั่นแหละ มาที่ตัวถัดไปนะคะ จะลงหลังจากที่ทู prep ผิวใช้โทนเนอร์แล้วนะคะ ก็จะเป็นน้องวิซีตัวดีตัวเดิมของเรานะคะ นี่อันนี้คือ Fresh Vitamin Nectar Go Juice นะคะ Antioxidant Fresh Serum นะทุกคน อันนี้ทุกแกะขวดใหม่นะ เดี๋ยวจะให้ดูขวดเก่า เนี่ยคือมันหมดไปแล้ว คือไม่ต้องพูดกันเนาะว่ามันแบบดีขนาดไหน คือทัวซื้อตุนที่มันจะเป็นกล่องแบบ3ขวดนะคะ เดี๋ยวทูจะให้ดูเนื้อเซรั่มน้องเขาจะเป็นเนี่ยสีแบบสีเหลืองๆแบบนี้เลยนะคะ ทูก็จะใช้ประมาณแบบ1ปั๊มไม่ได้ใช้เยอะมากนะคะ แต่ช่วงไหนหน้าอ่อนแอก็จะแบบหลีกเลี่ยงไปก่อนนะ เพราะวิซีมันเป็น Active Skincare เนาะ ถ้าช่วงไหนแบบเป็นสิวเยอะๆอะไรเงี้ยก็จะหยุดใช้ไป ทูก็จะทามาถึงคอเลย แล้วก็แบบ หอมอะ feeling แบบสดชื่นถ้าใครใช้ได้ก็แบบ จะดีมากเลยนะ เพราะว่ามันก็ช่วยเรื่องความกระจ่างใสด้วยนะทูติดตัวนี้มากใช้มาแบบ หลายขวดแล้วเกิน10ขวดนี่พูดจริงของดีเนาะ เสร็จแล้ว พอลงเสร็จแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือ moisturizer นะคะ ด้วยความที่ทูเป็นคนหน้ามันเนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว moisturizer ของทูก็จะเป็นแบบบางเบาหน่อยนะคะ ทูก็ใช้เป็นตัว La Roche-Posay นะคะ อันนี้จะเป็น Effaclar Duo Plus คือจริงๆ ทูมีอีกตัวหนึ่งไว้ที่เขาเพิ่งออกใหม่ ที่เป็น Effaclar Duo Plus M อ่ะ อันนี้ตัวนี้นะคะ เนี่ย คือทูว่ามันใช้ได้ค่อนข้างเหมือนกันนะคะ ส่วนตัวทูใช้ได้ทั้งคู่นะ คือใช้เป็นประจำอยู่แล้วอะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมาะสำหรับคนหน้ามัน แล้วก็ไม่ได้รบกวน การแต่งหน้าของเรานะคะ แต่ตอนกลางคืนอะอยากป้ายยา ตัว B5 อะ ที่ปกติคนเขาเอามาพอกหน้ากันอะเราก็พอกนะคือลดอาการคนที่แบบ skin barrier แบบไม่ค่อยดีอะทุกคน อันนั้นนะช่วยได้เยอะเลยนะ เราก็ใช้โบก จนตอนนี้ก็ยังโบกอยู่นะเนี่ย เราจะ ตัวนี้นะคะ เนี่ยใช้จริง แต่ว่าเนี้ยโบกเฉพาะตอนคืนนะ ใครที่มีปัญหาผิวหนักๆ ผิวแห้งแห้งก้านๆ หรือแบบอยู่ๆก็มีความแบบเป็นสิวเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีการที่เป็นสิวมันก็ขาดจากการผิวเราขาดน้ำเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นทุกก็จะโบกตัวนี้ไว้ตอนคืนดีเลย ต่อไปนะคะ พอลงมอยเจอไรเซอร์เสร็จแล้วให้มันแห้งเนาะ ทุกก็จะไม่ได้ลงอะไรเยอะนะคะ ถัดไปก็จะเป็นกันแดดเลย กันแดด รอบนี้นะคะ ก็จะเป็นกันแดดที่ไม่เคยใช้มาก่อนเนาะเอาถือเข้ามาแล้วเห็นแล้ว <laughs> อันนี้จะเป็นมิซูมินะคะทุกคน ตัวนี้จะเป็น UV Water Serum นะคะ SPF 50 PA บวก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 เลยนะจ๊ะ เป็น Non Chemical Sunscreen นะ ตัวนี้ชอบมากอะชอบใช้เวลาแบบแต่งหน้า แล้วมันแบบไม่รบกวนผิวดีนะคะ นี่ก็เต็มเต็มไปเลยนะ สองข้อนิ้วคือเท่าไหร่ไม่รู้นะ ทุกก็กะเอานะทุกคนให้มันแบบ ชุ่มๆหน่อยอะ ทาดา อันนี้ก็คือลงกันแดดเสร็จแล้วนะคะประมาณนี้นะคะต่อไปขอลง ลิปมันก่อน อันเนี้ยทูจะใช้เป็นของอิงกุนะจ๊ะ รุ่นเนี้ยทุกคนคือกดมาด้วยความแบบไถแอปส้มไปแล้วก็ไถ TikTok ด้วยคนใช้เยอะ แล้วก็ รู้สึกว่ามีแต่คนรีวิวว่าสีสวยก็ตัวนี้มี SPF 40 PA บวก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 นะคะ คือแม้กระทั่งปากเราเราก็ควรที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันมี SPF นะคะ แล้วตัวนี้ทุกก็เลย กดมานะ เรารู้สึกว่าสีสวยมาก เหมาะสำหรับคนปากคล้ำนะ อันเนี้ยทุกก็ปากคล้ำนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันดีขึ้นเยอะแล้ว เพราะว่าทูไปทำการฝังสีปากรอบที่2มานะคะ ก็เลยรู้สึกว่า อันเนี้ยพอทาไปแล้วดีมากนะคะ สีที่ทูใช้นะคะจะเป็นสี Orange นะคะ เมมาเลดมั้งเนี่ยอันนี้นะคะ นี่ สีนี้เลย เดี๋ยวทาให้ดู สาวแบบที่ชอบสีส้มเอยส้มใจน่าจะชอบนะคะ ไปต่อไปต่อนะคะสำหรับพอลง prep skin แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ ก็จะไปต่อกันที่ รองพื้นเลยนะคะ จริงๆแล้วอะถ้าสมมติว่าวันที่ทูแบบไม่ได้แบบใช้หน้าหนักๆอะไรเงี้ย คือทูจะมีตัวหนึ่งที่ชอบใช้มากตอนที่ ไม่ได้เป็นสิวหนักมากไม่ค่อยมีรอยนะคะ อันนี้จะเป็น Dior Forever นะคะ ตัวเนี้ยมันจะเป็น base tint makeup นะ มันจะมี matte กับ glow รุ่นเนี้ย ที่สำคัญความเก๋ของมันคือ ไม่ว่าเพื่อนๆจะสีผิวอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกคนจะ ใช้ตัวเดียวกันหมดเลย ไม่มีเฉดสีนะจ๊ะทุกคน อันนี้มัน apply ได้กับทุกผิวเราก็เลยรู้สึกว่าเราชอบตัวนี้นะคะ แต่ว่าข้อเสียของมันคือไม่ปกปิดนะ ใครที่อยากได้การปกปิดคือข้ามตัวนี้ไปเลย แต่เบาสบายผิวให้ผิวสวยดูลูกคุณ อันนี้คือดี แต่วันนี้นะสิ่งที่เราจะใช้นะคะ ก็คือจะเป็นรองพื้นเพื่อการปกปิดนะ เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะออกไปทำ activity ข้างนอกค่อนข้างเยอะนะคะ ทุกก็จะใช้เป็นลังโคมจ้า ตัวนี้เป็น ตัวดังของเขาเลยนะ นี่เป็นแบบนี้ 30 ml นะ คือเนื้อดีมาก เดี๋ยวทูจะให้ดู เนี่ย ดูดิ ดีไหม สีที่ทูใช้จะเป็นสี 240W นะคะ ดีมาก เกลี่ยง่ายมาก ก็เดี๋ยวไปลงกันเลยนะจ๊ะ ไปทูจะลงเป็น setting spray ก่อนนะ ทูจะลง setting spray 2รอบอะแบบลงรองพื้นเสร็จแล้วฉีดท่อรอบนึงแล้วก็ถ้า แต่งหน้าเสร็จแล้วก็จะฉีดอีกรอบนึงนะคะ ตัวนี้ก็ดีนะทุกคนไม่ต้องพูดเยอะเนาะเพราะว่าพอใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะแล้วก็มันคุมมันได้ดีมากนะทำให้ Makeup ติดทั้งวันเลยแบบไม่ค่อยหยานะแล้วก็เขาเคลมว่าเป็นแบบไม่มีน้ำหอมนะ พอเสร็จจากงานผิวที่เราลงได้แล้วเรียบร้อยนะคะนี่ก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยนะคะ ข้างนี้เป็นแบบนี้ทูก็จะลงประมาณนี้แหละแบบไม่ได้อยากให้มันหนักหน้ามากนะคะ ต่อไปก็จะ ลงแป้งตรงใต้ตานิดนึงอ่ะแป้งที่ทูใช้จะใช้ของ Canmake นะแป้งอันนี้ดีมากเลยอ่ะทูใช้เบอร์01นะมันเป็นแป้งแบบแป้งขาวอ่ะ เนี่ย ชอบมากพกไประหว่างวันด้วยนะเพราะว่าเวลาระหว่างวันบางทีแบบถ้าหน้าเรามันแบบ มันๆนิดนึงอะไรเงี้ยเราก็จะแต้มๆเดี๋ยวเรา ใส่ไปตรงนี้นิดนึง ใต้ตามันชอบแคคเกอร์เนาะ เราก็จะใส่ลงใต้ตาให้มันแบบ โอเค งานตาวันนี้ที่จะใช้นะคะจะเป็นของ Charlotte Tilbury นะคะจะเป็น Luxury Palette Pillow Talk ตัวนี้เลย จะแกะให้ดู นี่ มันจะเป็นแบบนี้ สีนี้เลยสี Pillow Talk นะคะก็คือมีมา4ช่อง อันนี้เม็ดสีชัดมากๆ ก็คือเบอร์นี้ที่เราลง ถัดไปที่เราจะลงนะคะเราจะลงเป็นตัวนี้นะหัวตานะคะตรงนี้ มันจะเป็นแบบ glitter หน่อยๆอ่ะทุกคน มันจะทำให้แบบเหมือนเปิดไฟให้หัวตาอะไรประมาณนั้น นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้เห็นปะเหมือนเปิดไฟให้หัวตา ถัดไปอะค่ะที่ทูจะใช้ค่ะทูจะใช้เป็นตัว ล่างสุดนะคะ เบอร์4มันจะเป็นสีเข้มๆหน่อยเดี๋ยวทูจะเอาลงมาคัด ตรงหางตานะคะนี่ มันเหมือนจะเป็นสีน้ำตาลใช่ปะแต่มันเป็นทาออกมาแล้วมันจะเป็นแบบกึ่งแบบ ออกส้มเหมือนกันนะ ไปนะคะก็จะใช้เป็นเบอร์นี้ ตัวเบอร์3ทูใช้ครบทั้ง4อันแหละ แล้วก็มา blend ทุกอย่างให้มันเข้ากันมันอันนี้เขาบอกว่ามันใช้ไว้สำหรับ blend นะคะทูลองแล้วมันก็แบบสวยอะ ทาดาก็ได้แล้วนะคะ เป็นประมาณนี้เลย ง่ายมากๆ แล้วก็ข้างล่างตาเมื่อกี้ที่เรามาแค่ตรงนี้ใช่ไหม ผู้มันใหญ่ไปทูจะเปลี่ยนแปลงนะ เป็นเบอร์แบบนี้นะคะ หัวแบนๆ แล้วก็จิ้มที่สีที่อ่อนนะ ใต้ตาแบบไม่ต้องลงเข้มมากนะคะ เพราะว่า ส่วนใหญ่ทูเป็นคนตาโต ส่วนใหญ่อะไร ปกติทูเป็นคนตาโตนะคะ ก็จะไม่ลง ให้มันแบบ เอิกกระเริกมาก เอาแบบ เบาๆ อันนี้ก็จะเป็นงานตาที่ได้นะจ๊ะ เป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถัดไปเดี๋ยวเราจะลงไปที่คิ้วกันก่อนนะคะทุกคน ตัววันนี้ที่จะใช้ค่ะจะเป็นของ Laka นะคะ นี่ตัวนี้เลย ว้าย <laughs> โอ้ยเบี้ยวแล้วอะ Laka วาย Brow Shaper เนี่ยลงมา อันนี้ทูใช้เป็นสีน้ำตาลเลย นี่ แบบอย่างนี้นะคะ ก็ปัดเข้าไปที่คิ้วเลย ดู เห็นปะ สีมันก็จะแบบ วิธีถ้าอยากให้สีมันติดชัดที่ขนคิ้วค่ะ ปัดย้อนขึ้นไปก่อนนะ แล้วค่อย จัดทรงมันทีหลัง นี่มันก็จะได้เป็น สีที่เราอยากได้ เสร็จแล้วหนึ่งข้าง เห็นปะ อุ้ย นี่เสร็จแล้วหนึ่งข้าง ง่ายมากแบบ ไวอ่ะ อันเนี้ยจำได้แบบราคาหลักร้อยเองอะ ผิวประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวทูรอให้มัน setting แล้วค่อยเดี๋ยวไปเติมหางกันเนาะ แล้วก็จะกลับมาที่น้องตาก่อนนะ ตาถัดไปที่ทูจะใช้นะคะ ทูก็จะใช้เป็นของดาซีค่ะ อันเนี้ยจะเป็น Moon Slim Liner นะ ก็คือจะใช้ เขียนเป็นลาย เนี่ยทูชอบตรงที่ เขาเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้มันเขียนง่ายนะคะ ก็แค่แบบสกิดไปก็ได้เลยนะทุกคน แล้วก็ตรง หัวตาทุกก็จะใช้ เขียนไปนิดนึงนะ ทูจะเอาแปรงนะ หัวแบบนี้นะ เกลี่ยให้มันแบบฟุ้งๆหน่อย แบบอย่างนี้ ถูกไหมคะ พอมันฟุ้งได้ประมาณนึงแล้วนะคะ ทูจะทับมันด้วย Lily by Red ค่ะ นี่รุ่นนี้ที่ทูใช้นะคะ ตัวเนี้ยก็คือใช้ดี หัวแบบอย่างนี้เลย เลิศ นี่นะคะ ทูจะกรีดแบบแค่ครึ่งประมาณนึงเนาะ แบบไม่ได้ให้มันแบบ ทั้งตานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้วิธีเขียน inliner นะ ตัว inliner มันก็จะเป็นตัวเดิมตัวเดียวตลอดไปนะคะ ตัวนี้เขียนง่ายมากนะคะ เป็นของ Cosluxe นะคะ Touch Me Auto Pencil Eyeliner แต่มันเขียน inliner ได้ดีมาก แต่หัวมันจะใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นะ ตัวนี้จะลากเส้นปัดอะไม่ค่อยดี แต่ว่าเขียนอินดีนะคะ เริ่มกันเลย นี่นะคะตาที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะทุกคนคะแล้วก็ที่ทูเคยพูดเนาะว่า <laughs> ทูใช้ palette Tarte เป็นประจำในแต่เนี้ยคือมันใช้มานานมากแล้วนะจนมันหมดอายุแต่ว่ามีเฉดสีหนึ่งที่ทูชอบใช้แปรงแบบนี้นะคะเอามาเกลี่ยให้หางตาเรามันดูฟุ้งๆนะคะนั่นก็คือสีอุ้ย นั่นก็คือสีสุดท้ายเลยสีนี้นี่ก็จิ้มไปเลยนะเอาแปรงจิ้มจิ้มแล้วก็ขอหน่อย แล้วก็ เบนลงไปที่หางตานะคะ แบบอย่างนี้ เห็นปะ ให้มันดูแบบฟุ้งๆอ่ะแบบ นี่ประมาณนี้ทูก็จะแต่งตานานนิดนึงนะทุกคน <laughs> แล้วก็ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการดัดขนตานะคะดัดขนตาทูใช้ของโคจิอ่ะได้มาจากมาซึโมโตะดีมากเข้ากับลูกตามากๆนะคะอันเนี้ยเราว่าต้องลองใช้เอานะคือบางทีแบบบางคนแนะนำว่าอันนี้ดีอะไรเงี้ยแต่บางทีมันไม่เข้ากับลูกตาของเรานะคะก็ ต้องไปลองดูนะทุกคน แต่ส่วนตัวเราใช้อันเนี้ยดีมาก เนี่ยดัดปุ๊บแบบงอนเลยนะคะทุกคนและมาสคาร่าที่เราจะใช้วันนี้นะเราจะบอกว่าเราใช้มานานมากๆนะคะตัวนี้ Heroine Make นะคะของ Kiss Me นะทุกคนคือเป็นรุ่นไหนก็ได้นะที่เป็นแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำตาลหรือสีดำดีโคตรโคตร งอนแบบ เดี๋ยวแกะใช้อันใหม่เลยเพราะว่า หาอันเก่าไม่เจอ วันนี้จะปัดเป็นสีดำนะคะ ให้มันแบบชัดๆเดี๋ยวจะให้ดู โคตรดีอะแบบไม่หยาแล้วก็แบบระหว่างวันอะนี่มันจะเป็นแบบเนี้ย ไม่หยาเลยระหว่างวันคือแบบ ไม่มีความแบบตาดงตาดำลงมาข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโห ครั้งแรกที่ทูปัดนะทูก็จะแบบให้มันแบบได้ทั่วๆกันก่อนเนาะได้ทั่วกันอย่างนี้ แล้วก็จะ ตั้งแปรงขึ้นแบบนี้นะคะแล้วก็ ทำอย่างนี้ ดันดันน้องเขาขึ้นไปนะแอนเธอได้เป็นไงเป็นไงดูดิ ดีเอาจริง ก็เดี๋ยวขอไปเติมอีกข้างนึงให้มันเท่ากันนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวกลับมาเติมหางคิ้วกันนะคะ
5 minutes later.
ทุกคนคะอันนี้ทุกก็เติมมาสองข้างให้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะก็เป็นประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของขนตาล่างนะคะก็จะใช้แบบ อย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ค่อยๆ ไปแต้มมันไปนิดนึงนะคะ ทาดาเสร็จแล้วนะคะเติมแบบนิดเดียวพอนะทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวแบบมันจะแบบเยอะเกินเนาะแล้วก็ในส่วนของ ตัวหางคิ้วนะคะทูจะใช้เป็นของ Kate Eyebrow Pencil อันนี้เลย ประมาณนี้นะคะ ได้แล้ว ในส่วนของงานแก้มวันนี้ที่ทูจะใช้นะคะ ทูจะใช้เป็น Laka นะคะ สีเบอร์ 704 นันนูมั้ง นี่ เบอร์นี้นะคะ เริ่มเลย ไป เป็นสีที่แบบน่ารักมากเลยอะ ใช้แปรงอันเดียนเดิมนะคะ เป็นพุ่มๆแบบนี้ จิ้มจิ้มทูจะลงให้ตรงเนี้ยพอ สีมันน่ารักไหมทุกคนดูดิ สีมันแบบ everyday look เวอร์ น่ารักอะมันเป็นแบบ เห็นชัด ไม่รู้ในกล้องจะเห็นชัดไหม แต่คือแบบของจริงมันน่ารักมากทุกคน นี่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 มันจะได้ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ พอลงสีฝุ่นประมาณนี้เสร็จแล้ว ทูก็จะใช้ตัวไฮไลท์นะคะ ตัวนี้โคตรชอบ Dior Forever เป็นไฮไลท์ที่ถูกต้องแล้วสีคือถูกต้องมากทุกคน นี่ สีเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ 002 สี Coral นะคะ ทูไม่แน่ใจว่ามันยังมีอยู่ไหมนะ ตอนนี้คือทูอะซื้อตอนที่มันเป็นแบบช่วงซัมเมอร์นะ แล้วมันจะเป็นคอลเลกชันที่ทำมาสำหรับซัมเมอร์ ทูว่าเดี๋ยวซัมเมอร์ปีนี้ก็ต้องมีอีกทุกคน เตรียมไปกดไว้เลย เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบ เปิดไฟให้หน้าทุกคน มันก็จะมีความแบบวิงวับวิงวับ อันเนี้ยแบบใช้ตอนไปเกาหลีอะโคตรชอบเลยอะมันเป็นเหมือนประมาณว่าเปิดไฟให้หน้าเรา แล้วน้องเขาจะเป็นสี coral เนาะ แบบใครที่แต่งหน้าโทนส้มแบบถั่วได้เลย ประมาณนี้นะคะ เห็นป้าหน้ามันก็จะดูมีมิติขึ้นอะไรอย่างนั้นทุกคน พองานแก้มเสร็จแล้วเหลือสุดท้ายแล้ว ก็คืองานปากนะคะ ซึ่งปากอะสีที่ทูจะใช้ลงรองพื้นก่อนคือ Foro Tint ของ Benefit นะคะ ตัวนี้ดีมากได้ทั้งงานตาแก้มปากคือแบบสูตรตัวนี้เราคุ้มนะ แบบราคาหลักร้อยค่ะ 700-800 ประมาณเนี้ย นี่ลงไปทั้งปากแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็รอให้มันแบบแห้งเซ็ตตัวนิดนึงนะคะทุกคน พอมันแห้งเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเป็นสีประมาณนี้ ด้วยความที่ทูทา Ingu รองพื้นอยู่แล้วด้วยเนาะ สีมันก็จะดูธรรมชาติขึ้นนะคะ แล้วก็ทูจะใช้อีก2อันคือ Dior Addict เนาะ สี 524 กับ Laka คู่กันแบบนี้เลย นะคะ ทุกคนรู้สึกไหมว่าทูรีบๆขึ้น มันสายแล้วอะ ทูเติมให้มันมีความแบบ ฟูๆขึ้นนิดนึง แต้มๆนะคะ ไม่ต้องแบบทั้งปาก แล้วก็ตบท้ายด้วย Laka อันนี้เบาสบายปากมากๆ เนี่ยใช้จนมันแบบเปื้อนแล้ว นี่แต้มบนแบบ ลุควันนี้ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บพอเราพอใจเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเติม แป้งแคนเมคตะกี้ ใช่ไหม อย่า เติมเยอะนะคะ เพราะว่า มันขาวค่อยๆตบตบตบ เฉพาะตรงที่มันแบบ เป็นแบบมันช่วงทีโซนอะ ทูจะมันแค่ช่วงแบบตรงเนี้ยทูก็จะตบ แค่ช่วงนี้พอให้มันแบบ ไม่หยานะคะ แล้วก็ที่จะพกใส่กระเป๋าไปก็คือจะมี 3 อันนี้เท่านั้นนะคะ ไปเติมระหว่างวันค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวมาดู finish look กันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ขอไปทำผมแป๊บนึง
5 minutes later.
ทาดาและลุคที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ เสร็จแล้วเรียบร้อยปล่อยผมนิดนึงนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ทูลืมฉีด setting spray ทูไปแอบฉีดมาแล้วนะคะทุกคน ลุคที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะคลิป Get Ready with me กับทูนะคะ พร้อมป้ายยาของแบบจุกๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทูด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย